สวัสดีครับอยู่กับ6ล้อดั้ม Green ครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งบทบาทครับ ที่ว่าแคบที่สุดแล้ว แต่ว่าเขาจะทำได้ไหม กับทางแคบๆครับพอดีเลยครับ มองไม่เห็นอะไรเลย โอ้โหดูขูดครับ อย่าดราม่านะเพราะว่าตัวนี้ มันเป็นของชอบของครอบครัวเฮ้ยไม่ใช่ของบุคคล ลูดไปแล้วครับ พอดีเลยนะแต่คนขับฝีมือมาก คนขับนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ฝีมือชำนาญการดู บังฝุ่นก็รู้ครับ แต่เรายอมรับในฝีมือของเขานะ ดูกระจกเขาจะโดนไหม สุดยอดฝีมืออ่ะ เดี๋ยวดู นิดเดียว เลยถอยไป ถอยไป ถอยไปเลย ไปไปโอ้เสียงกระหึ่มเลยครับ ดูนิดเดียวเองครับไปไป เฮ้ย พอ พอ ขับได้ยังไงวะ ยอมรับในฝีมือมาก มาทีเนี้ย ลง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  <laughs> เขาชื่อภาคครับ ฝีมือ แต่อยู่บ้านไหนไม่รู้ ขับให้กับดินด่วนครับ เขาเรียกว่าสุดยอดฝีมือ ยอมรับเลยครับไม่มีการชะงัก ใส่ตรงไหนว่าดัง ไปแล้ว L5018 ครับ ใหม่แกะกล่อง SP ตัวใหม่ล่าสุด บังฝุ่น พอดีกับรถครับมันก็เลยมองเห็นชัด ถนัดตามาก ไปเลยไปเลย ลงไปข้างล่างเลย ลงไปข้างล่างเลย ลงไปเลยลงไปเลย ไปเลย ไปเลย ไป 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 เลย เลย พอ พอ ที่เทแต่ละที่นี่ค่อนข้างจะแคบๆ ครับ ลง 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 มาอีกเที่ยวหนึ่ง
ข้าวบอกไม่ใช่เหรอ